สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ถ้าเราอยากได้หุ้น ipo อย่างหุ้น SCGP ต้องทำอย่างไรนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการมาพูดเกี่ยวกับหุ้น ipo ตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจ ซึ่งหุ้น ipo ตัวนั้นนะครับก็มีชื่อว่า SCGP หรือว่าบริษัท SCGP Packaging จำกัดมหาชนนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยของหุ้น SCC นะครับหรือว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ก็จะมีการ ipo นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าวันที่เขาจะมีการ ipo นั้นจะเป็นวันไหนนะครับเพราะว่ายังไม่มีการแจ้งออกมานะ ซึ่งเข้าใจว่าหุ้น SCGP นะครับน่าจะได้รับความนิยมจากนักลงทุนส่วนใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับด้วยความที่บริษัท SCGP นะครับค่อนข้างที่จะเป็นธุรกิจที่ทำเงินให้กับหุ้น SCC ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะให้ความสนใจกับหุ้น SCGP ค่อนข้างเยอะนั่นเอง ทีนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจก็คือแล้วจะไปซื้อ ipo หุ้น SCGP ได้จากเจ้าไหนจะต้องไปติดต่อโบรกเกอร์อะไรอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่ได้รับความนิยมมากๆอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจำนวนหุ้นมักจะไม่พอแต่สำหรับหุ้น SCGP นะครับก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะก็คือในส่วนของหุ้นแม่อย่างหุ้น SCC นะครับก็ได้มีการประกาศจัดสรรหุ้นของ SCGP นะครับจำนวน 169,132,500 หุ้นให้แก่ผู้ถือหุ้น SCC นะครับโดยให้อัตราส่วนอยู่ที่ 7.095 หุ้นต่อ 1 สิทธิ์ในการซื้อหุ้น SCGP 1 หุ้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าราคา ipo ของหุ้น SCGP นั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะได้หุ้น SCGP ในราคา ipo เราก็ต้องไปซื้อหุ้น SCC เอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปซื้อ ipo หุ้น SCGP นั่นเองซึ่งหุ้น SCC นะครับก็จะมีการขึ้น XB ในวันที่ 10 กันยายน 2563 นี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะได้หุ้น ipo อย่างหุ้น SCGP เพื่อนๆก็ต้องไปซื้อหุ้น SCC ก่อนที่เขาจะขึ้น XB นะครับปัจจุบันนะครับหุ้น SCC ก็มีราคาอยู่ที่354 บาทต่อหุ้น สมมติว่าเราจะต้องซื้อหุ้น SCC ทั้งหมด 8 หุ้นนะครับเราจะต้องใช้เงินทั้งหมดอยู่ที่ 2,832 บาทเพื่อที่เราจะได้สิทธิ์ในการไปซื้อหุ้น SCGP จำนวน 1 หุ้นนะครับอันนี้ยังไม่รวมในส่วนของราคา ipo ของหุ้น SCGP ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้หุ้น SCGP นะครับจำนวนทั้งหมด 1,000 หุ้นเราก็อาจจะต้องซื้อหุ้น SCC ทั้งหมด 7,000 กับอีก 100 หุ้นโดยประมาณนะครับซึ่งก็น่าจะใช้เงินทั้งหมดอยู่ที่ 3,400 บาทนะครับในการซื้อหุ้น SCC แล้วเราก็ต้องมีเงินในการไปซื้อ ipo หุ้น SCGP ด้วยนะครับจำนวน 1,000 หุ้นที่เราได้สิทธิ์มานั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินไปซื้อนะครับก็แปลว่าสิทธิ์ของเราที่ได้มาก็มีโอกาสสูญเปล่านะ เข้าใจว่าถ้าเราจะไปขายหุ้น SCC ในวันที่เขาขึ้น XB เพื่อที่จะนำเงินที่ขายหุ้น SCC ได้นะครับไปซื้อหุ้น SCGP ผมคิดว่านะครับราคาก็น่าจะมีการปรับตัวลงมา เนื่องจากว่าคนที่ไปซื้อหุ้นในช่วงที่ขึ้น XB เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ในการไปซื้อหุ้น ipo นะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็น่าจะมีการปรับตัวลงมา ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในหุ้น SCGP ก็ลองชั่งดูนะครับระหว่างส่วนได้กับส่วนเสียอันไหนมันเยอะกว่ากันนะครับ เข้าใจว่ามีหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะทำเหมือนกันกับหุ้น SCC ก็คือหุ้น PTT นะครับที่กำลังจะมีการขาย ipo หุ้นลูกออกมา นั่นก็คือหุ้น PTTOR คือเขามีการเปรยๆออกมานะครับว่าจะมีการจัดสรรหุ้น PTTOR ให้กับผู้ถือหุ้น PTT นะครับแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจะจัดสรรในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับถ้าใครสนใจหุ้น PTTOR ก็ลองไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองกราฟเทคนิคของหุ้น SCC กันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปซื้อหุ้น SCC ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคหรือเปล่าสำหรับในส่วนของกราฟเทคนิคของหุ้น SCC นะครับเราก็จะพบว่าราคาก่อนหน้านั้นนะครับได้มีการหลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมา ซึ่งราคาก็ลงมาอยู่แถวๆตรง 342 บาทโดยประมาณก่อนที่ราคาจะมีการเปิดแกลบกระโดดขึ้นมานะครับ โดยที่ราคาก็สามารถขึ้นมายืนเหนือตรงเส้น MA 200 วันได้ แต่ก็สามารถยืนได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ราคาจะมีการปรับตัวลงมาและปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 วันนะครับ ซึ่งก็ปิดตรงราคา 354 บาท ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับราคาหุ้น SCC นั้นสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงเส้น MA 200 วันได้ ก็จะถือว่าเป็นมุมมองที่ดีต่อราคาหุ้น SCC นะครับทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น RSI เราก็จะพบว่าเส้น RSI นะครับลงไปสัมผัสตรงจุด oversold พอดีเลย ตรงประมาณ 30 นี่แหละ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อตัวราคาหุ้น ที่ราคาหุ้นมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นนะครับจากแรงซื้อที่กลับเข้ามานั่นเอง ก็ถือว่าสัญญาณ RSI อยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับราคาตรงนี้นะ ก่อนหน้านั้นนะครับหุ้น SCC เองก็มีการจ่ายปันผลออกมานะครับหุ้นละ 5 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะมีผลทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลงมาด้วยนั่นเองนะสำหรับส่วนตัวของผมนะครับมองว่าการที่ราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาในครั้งนี้ น่าจะมาจากการได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้น ipo อย่างหุ้น SCGP นะครับซึ่งก็น่าจะทำให้ราคาหุ้น SCC นั้นมีการปรับตัวขึ้นไปได้น่าจะมากกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันนะ เพราะว่าดูจากสัญญาณหลายๆอย่างแล้ว มีโอกาสที่ราคาหุ้นน่าจะปรับตัวขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการที่เราจะได้รับสิทธิ์ซื้อ ipo หุ้น SCGP นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นดูอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ